ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปตกปลานะครับ เป็นตอนที่2นะครับ เฮ้ยไอ้โอ๊คปลาติดปลาติด ปลาไม่ใช่ปลาติดปลากินนะ ในนี้ผมได้สองตัว
ลาบเหรอ
สองตัวแล้วนะใช่ลากนั่นไงตึงอยู่เลย ซึ่ง จากอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ เป็นตอนที่1นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ผมเอาปลา ตอนที่ผม ได้ปลากันเลย แป๊บนึงฮะผมขอปรับกล้องก่อน ไปกันเลย let's go เป็นตอนที่2นะฮะไม่ใช่ EP 2ต่อจากคลิป ตอนที่ เอ้ยต่อจากคลิป EP 1เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปดู EP 1ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูอันนี้นะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับผมได้แล้วครับสองตัว มาคุย ไหน ต่อนะ เอาเว้ย เอากล้องไปปุ๊บไม่ตัด ฮัลโหลไม่ได้บอดี้ ทุย อาจจะไม่เห็นนะครับ ตัดตอนที่ปลามันติดกันเลย let's go ไปฟับ
เอาปลากลับ
ตัวนะก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ได้2ตัวนะ
เอาปลาเข้าบ้านไหม
เอาเข้าดิ ไป ไหนท่านผู้ชมดูปลากัน นี่นะปลา2ตัว ที่ผมได้ เป็นปลาหมอนะ2ตัว ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเลื่อนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง ไก่โอ๊ก1324ด้วยนะครับ นี่นะเจ้าตัว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย